เจตนาในการทำก็รับผลของการกระทำไปแต่ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการทำก็ไม่เป็นกรรมในอกุศลวิตกนั้นดังนั้นตอนนี้อกุศลวิตกกำลังเกิดขึ้นวิบากกรรมหรือบาปแห่งการกระทำที่เราไม่ได้อาจจะไม่ได้มีเจตนาด้วยซ้ำแต่มันกำลังส่งผลทำให้เราเนี่ยก่อเจตนาในปัจจุบันเจตนาในปัจจุบันคืออะไรเรามีเจตนาเข้าไปคิดในสิ่งที่ทำให้เกิดอกุศลวิตกในใจ ดังนั้นวิบากกรรมเนี่ยหรืออกุศลเนี่ยกำลังเกิดขึ้นในใจเราแล้ว ตอนนี้อกุศลที่เกิดขึ้นในใจทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจว่ามันเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นสิ่งที่เราทำผิดทำพลาดในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ของพ่อเราแม่เราตอนนี้เรากำลังสร้างวิบากในใจอยู่กำลังสร้างมโนกรรมที่ทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์ร้อนไม่มีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะเนี่ยตอนนี้มันกำลังเป็นอยู่ดังนั้นวิธีการคือถ้าเราตัดอกุศลวิตกตัวนี้ออกได้วิบากก็เกิดขึ้นไม่ได้แก่เราดังนั้นพยายามตัดความคิดนี้ละทำความละละความคิดนี้ทิ้งเสียเอาสติสัมปชัญญะกลับมาตั้งอยู่กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ดังนั้นขอให้เราทิ้งอารมณ์นี้เอาอารมณ์อื่นไปชดเชยด้วยการเจริญเมตตาเผื่อเขาให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีอุทิศบุญกุศลให้กับเขาถ้าเขาไปเกิดในภพภูมิที่สมควรแก่การได้รับแล้วก็วางอุเบกขามีใจเป็นปกติอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าไปทุกข์ร้อนกับสิ่งนั้นเพราะเรื่องนั้นมันจบไปแล้วอย่าไปหวนหาถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมาเพื่อให้เกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบันถ้าเราไปหวนหาถึงอดีตที่จบไปแล้วแล้วทำให้เกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบันไอ้ปัจจุบันนี่แหละจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยดังนั้นอดีตมันอยู่ของมันดีแล้วปล่อยให้มันเป็นอดีตของมันต่อไปอย่าไปรื้อฟื้นให้มันมาเป็นผลกับปัจจุบันขณะของเราถ้าอดีตมันจบไปแล้วเราตั้งเจตนาในปัจจุบันให้มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวไม่คิดไปในทางอกุศลคือการพยาบาทเบียดเบียน การพยาบาทเบียดเบียนนี้ย่อมส่งผลแก่ชีวิตเราไม่ได้ ดังนั้นให้เราทิ้งอารมณ์นี้เอาสติกลับมาอยู่กับพุทโธกลับมารู้อยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบันขณะตัดความคิดเดิมทิ้งไปไม่ต้องไปคิดเวลามันจะคิดปุ๊บรีบรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับพุทโธตัดอารมณ์เหล่านี้ออกไปแล้วเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องในอดีตมาหลอกหลอนตัวเองในปัจจุบันนะมันเป็นการสร้างวิบากกรรมของฝ่ายอกุศลให้เพิ่มขึ้นดังนั้นหน้าที่เราให้มีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้อืม จ้า
คำถามนะคะ เวลาเราเรียนนะคะเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะค่ะ เรามีตัวชี้วัดว่าเราสอบผ่านอะไร แต่ว่าเวลาไปฟังผู้รู้อะค่ะ หรือว่าคนที่เขาบอกว่าเขาสำเร็จชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะค่ะ เราอยากทราบว่า indicator ที่ใช้ในการวัดมันคืออะไร
ฌานเหรอ มันต้องวัดเองสิ
แล้วเขาคนนั้นน่ะ เวลาเราฟังคนคนนั้นพูดนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาสำเร็จจริงหรือไม่จริงเพราะว่า
แล้วทำไมเราต้องรู้ด้วยอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรของเราล่ะ
คือเราอยากจะทราบว่าตัวตัวที่ชี้วัดอ่ะมันคืออะไร
มันไม่มีตัวชี้วัด พระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะของพระองค์ที่ปฏิบัติเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานแก่ตนเองได้คนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าคนนี้ได้หรือไม่ได้เพราะไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นเป็นเรื่องเฉพาะตน แต่หน้าที่เราเนี่ยเราต้องดูว่าเราจะอยากรู้เขาไปเพื่ออะไร อืม
คือเราอยากรู้เพราะว่าตัวเราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีตัวอะไรเป็นตัวชี้วัด
งั้นตัวเราเองต้องเป็นคนทำเองเราถึงจะรู้ได้ว่าอันนี้เรียกว่าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานพระพุทธเจ้าบอกว่าปฐมฌานเนี่ยมันจะได้มาได้ด้วยการดับนิวรณ์ห้าเมื่อนิวรณ์ห้าดับจะได้วิตกวิจารปีติและสุขเกิดขึ้นคำถามคือเราเกิดหรือยังล่ะถ้ายังไม่เกิดก็แปลว่ายังไม่ได้ถ้านิวรณ์ห้าดับแปลว่าได้วิตกวิจารปีติสุขเกิดหรือยังถ้าเกิดขึ้นแล้วแสดงว่าได้ปฐมฌานแล้วถ้าวิตกวิจารดับเหลือแต่ปีติกับสุขย่อมได้ทุติยฌานเมื่อวิตกดับเหลือแต่ปีติย่อมเหลือเหลือแต่ปีเหลือแต่สุขย่อมได้ตติยฌานย่อมได้ ตติยฌานเมื่อสุขดับเหลือแต่อุเบกขาอย่างเดียวย่อมได้จตุตฌานอย่างเงี้ยพระองค์ก็ทรงวางไล่ลำดับไปแล้วว่าอะไรดับไปจึงได้ผลอะไรมาแต่เราไม่สามารถไปรู้ตัวคนอื่นได้ว่าเขาดับได้แล้วหรือยังแต่เราสามารถรู้ตัวเองได้ว่าเราดับได้แล้วหรือยังตามสิ่งที่เราศึกษาเล่าเรียนมาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เออสาธุจ้า แซมเราคอยหมุนกล้องให้อาจารย์หน่อยเวลามีคนถามแซม นี่หมุนกล้องนี้
สวัสดีค่ะอาจารย์
อยู่ไหนเนาะยกมือหน่อย
เป็นคำถามเบาๆนิดนึงนะคะคือเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นปลานะคะพอเราเลี้ยงแล้วเราก็ตอนเลี้ยงเราดูแลเขาอย่างดีแล้วเขาตายพอเขาตายเราก็ซื้อมาเลี้ยงใหม่มันก็วนไปอย่างเงี้ยค่ะอยากทราบว่าเราจะบาปไหม
โอเค บาป เป็นการกักขังไงไม่ใช่บาปที่มันตายแต่บาปที่เราไปกักขังมัน
แต่ถ้าเรา
เราไปซื้อปลามาเลี้ยงใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเราไม่ซื้อมันก็ถูกกักขังอยู่ร้านแล้วก็ทรมานไปอยู่กับเรานะ
เออ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาอะ เราไปย้ายจากที่กักขังหนึ่งมาอยู่อีกที่กักขังหนึ่งมันมีมันต่างกันตรงไหนมันก็ไม่ต่างกันสุดท้ายนั่นมันก็สุดท้ายมันก็เป็นวิบากกรรมของเขาใช่ไหมแต่เราอย่าไปสร้างวิบากกรรมเพิ่มไงเราอยู่ของเราเฉยๆไม่ได้ไปสนใจกับปลาเหล่านั้นเราไปสร้างวิบากกรรมกับมันได้ไหม ย่อมไม่ได้แต่เมื่อเราไปซื้อมามากักขังมันสร้างวิบากกรรมหรือยังทำไมไม่ซื้อไปปล่อยล่ะ
แต่มันเป็นปลาสวยงามเลยค่ะมันปล่อยไม่
ปลาสวยงามปล่อยไม่ได้เหรอ
ใช่มันปล่อยไม่ได้มันถ้าปล่อยอย่างเราซื้อปลาทองมาเราไปปล่อยในแม่น้ำยังไงมันตายแน่นอน
ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะสุดท้ายแล้วเราไปซื้อมาเลี้ยงมันก็เป็นการกักขังอยู่ดีแต่ถ้าเรามีเจตนาดีเจตนาดีนั้นย่อมได้กุศลอยู่แล้วแต่คำถามคือไอ้เจตนาดีนั้นน่ะมันสร้างวิบากกรรมได้ไหมล่ะเจตนาดีน่ะเจตนาดีส่วนหนึ่งเจตนาดีก็รับผลของเจตนาดีไปแต่เวลาระหว่างเราเลี้ยงอ่ะลืมให้อาหารบ้างเลี้ยงมาไม่อิ่มท้องบ้างกักขังบ้างอะไรบ้างสุดท้ายแล้วเปลี่ยนน้ำไม่ดีบ้างดูแลไม่ดีบ้างอย่างที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกเพราะด้วยของเวลาด้วยของเหตุปัจจัยหลายอย่างมันก็สร้างวิบากกับปลาไปเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นวิบากมันจึงเกิดขึ้นกับตลอดเวลาถ้าไม่อยากมีวิบากอย่าไปสร้างเหตุถ้าไม่สร้างเหตุวิบากย่อมเกิดขึ้นไม่ได้อาจารย์เนี่ยอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟมาตลอดชีวิตอยากทำบ่อปลาคาร์ฟในบ้านอยากทำน้ำตกซึ่งสามารถทำได้ด้วยแต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ไม่สามารถเลี้ยงมันได้เพราะถ้าเลี้ยงปุ๊บจะมีวิบากในการที่เอาสัตว์มากักขังเลี้ยงดีเราว่าดีแต่มันอาจจะไม่ดีพอก็ได้สุดท้ายก็รับวิบากกรรมจากการกักขังมันอยู่ดีทุกวันนี้เลยทำยังไงตอบสนองต่อความอยากของตัวเองด้วยการซื้อปลาคาร์ฟปูนมา แล้วเอามาแช่น้ำไว้ก็ทำได้แค่นั้นทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะอะไรไม่งั้นเราซื้อเป็นๆมามันจะมีวิบากกันเวลามันป่วยเราดูแลมันไม่ได้ว่ามันป่วยรักษามันไม่ได้วิบากเกิดอีกเพราะอะไรเพราะเราไปเอาชีวิตเขามาเลี้ยงแล้วเราต้องดูแลเขาอย่างดีให้ดี เรามีอะไรมาในชีวิตเราเมื่อไหร่เราจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นเรามีลูกก็ทุกข์ร้อนเพราะลูกเรามีปลาก็ทุกข์ร้อนเพราะปลาสร้างวิบากได้เพราะเราไปเอาสิ่งนั้นมามีมาเป็นในชีวิตเราอย่างนี้ดังนั้นอย่าพยายามไปช่วย ในสิ่งที่ไม่ควรจะช่วยปล่อยไปตามวิบากกรรมของเขาเรียกว่าวางอุเบกขาเมตตาต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองด้วยนะการซื้อปลามาเลี้ยงเนี่ยเรียกว่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองยกเว้น ยกเว้นว่าเราไปเจอสมมติไปเจอสัตว์เดรัจฉานอย่างหมาอย่างเงี้ยมันกำลังแบบใกล้ตายเราเห็นว่าถ้าพาไปหาหมอรักษาได้มันจะหายเราก็เลยอุ้มเขาเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็รักษาจนหายเป็นปกติอันเนี้ยเจตนาดีมากเลยแล้วช่วยรักษาหมาให้หายเป็นปกติเสร็จแล้วถ้าเราบอกว่าเราไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้เอาไปปล่อยไว้เหมือนเดิมเราก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะเรามีเจตนาตั้งเจตนาไว้ว่าเราต้องการจะช่วยเยียวยารักษาเขาให้หายเป็นปกติวาระโอกาสตามเหตุตามปัจจัยเดินไปให้อาหารเขาบางครั้งบางคราวก็ได้หรือเอาไปฝากไว้สถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่เขารับเลี้ยงสุนัขถ้าเรามีกำลังเพียงพอในการแบ่งปันทรัพย์อาหารเหล่านี้ให้กับเขาได้เพื่อให้มีชีวิตดีหรือหาบ้านให้เขาอยู่ก็ได้ถ้าเราไม่สามารถมีกำลังเพียงพอในการเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ไม่สร้างวิบากกรรมร่วมกันต่อไปแต่ถ้าเราเอามาเลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้ดีอย่างยิ่งเพราะถ้าเลี้ยงแบบไหนวันหนึ่งข้างหน้าเรามีการเกิดอีกเราก็จะได้รับผลของการกระทำเช่นเดียวกับแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจว่าเรามีเจตนาดีเลี้ยงดีแม้จะเอามากักขังก็ตามแต่เราสงสารว่ามันอยู่ในตู้แคบกว่าแต่เราเอามาอยู่ในที่ที่ขยายใหญ่กว่าย่อมได้กุศลอยู่แล้วแต่มันก็มีวิบากพ่วงมาด้วยเวลาที่เราทำผิดทำพลาดดูแลเขาไม่ดีดูแลเขาไม่ได้มากพอดูแลเขาอิ่มท้องไม่ได้มากพอรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้เขาไม่ได้มากพอมันก็จะมีวิบากในตัวนี้ด้วยเหมือนกันดังนั้นถ้าไม่อยากมีวิบากก่อร่างสร้างเวรกับใครเลยวางอุเบกขาซะไม่ต้องเอามาเลี้ยงเพราะถ้าเลี้ยงปุ๊บวิบากมันมาเพราะไปเอามันเป็นของเราไงอะไรก็ตามที่เกิดปรากฏสำหรับเราย่อมนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่เราเสมอไม่เอามาย่อมไม่ทุกข์เอามาย่อมทุกข์เพราะสิ่งนั้นอืม จ้ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยกมือหน่อยอ๋อโอเคเห็นละ
คือว่าเคยบวชชีแบบโกนหัวเลยนะคะต้องการความสงบ ก็อยากตั้งสติหลังจากบวชเกษียณนะคะแล้วทีนี้พอไปบวชแล้วมันรู้สึกว่าไม่สงบแล้วก็ลูกก็ขอเงิน ถ้าเราจะโกหกเราก็กลัวจะเป็นบาปแล้วการที่ลูกเราขอเงินในขณะที่เราเป็นแม่ชีเนี่ยลูกชายจะบาปไหมคะ
ไม่บาปอะนะขอได้ แม่ชีทำไมถึงขอเงินไม่ได้ขอได้แต่เราก็อย่าไปโกหกอะก็พูดไปตามความเป็นจริงก็ถูกต้องแล้วอ่าลูกชายขอเงินทำไมนะ
คือว่าลูกชายเขามีรายได้ไม่พอเขาโทรมาขอเงินตอนขณะที่เราบวชชี
เออแล้วเราติดปัญหาเรื่องอะไรนะ
ถ้าเราไม่ให้เราก็จะต้องโกหกว่าไม่มีอะไรแบบนี้เราก็จะบาปแล้วทีนี้เราคิดว่าเราก็กลัวลูกจะบาปที่ว่าต้องมาขอเงินรบกวนคนที่บวชอยู่ค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวคือเขาขอเป็นปกติอยู่แล้วป่ะล่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อขอเฉพาะตอนบวชก็คือไม่บวชไม่ได้ขออย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เออมันก็เลือกเวลาขอเนาะ มันเลือกขอเวลาที่มาบวชชีนะ
ตอนบวชก็ได้ไปเทศเหมือนเหมือนพระนะคะ
อ๋อก็เลยมีเงินเขาก็เลยมาขอ
แล้วก็บวชไปเหมือนกันนะคะ ค่ะ
อ๋อถ้าเขามีเจตนาในการเบียดเบียนเดือดร้อนเราย่อมมีวิบากกรรมการไปขออย่างเงี้ยมันมีวิบากกรรมอยู่แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงเขาต้องได้รับวิบากกรรมตัวนี้ไม่รู้จักกาลเทศะเวลาในการขอควรไม่ควรแต่ถ้าเราไม่อยากให้เราก็ปฏิเสธไปตรงๆว่าเราให้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้หลายอย่างเอาไว้เป็นค่าเดินทางในการไปบรรยายอะไรอันนี้สามารถบอกได้ตามเหตุตามปัจจัยแต่ยังไม่ไปอย่าไปโกหกสุดท้ายแล้วลูกจะต้องได้รับวิบากไหมเขาได้รับวิบากอยู่แล้วแต่ไม่ใช่วิบากจากการที่เขาไปขอแม่ชีไม่ใช่แต่เป็นวิบากที่เขาเนี่ยมีเจตนาในการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่เราพอแม่ชีมีเงินเนี่ยไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่ายังนับว่าเป็นฆราวาสอยู่เป็นฆราวาสผู้รักษาอุโบสถแปดประการแต่แค่อยู่เหนือกว่าฆราวาสหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่าเป็นผู้รักษาพรหมจรรย์ก็แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้เป็นภิกษุหรือภิกษุณีอืมเพราะนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร อ่า
สวัสดีค่ะอาจารย์พอดีจะถามว่าพอดีที่บ้านมีท้าวเวสสุวรรณอยู่องค์หนึ่งและจะถามว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีความสำคัญในพระไตรปิฎกอย่างไรเพราะตอนแรกบูชามาเพื่อขอร้องอ้อนวอน
อืม
ขอหวยขอ ก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคราวนี้พอได้ฟังอาจารย์เนี่ยตื่นพอตื่นเสร็จก็จะไม่บูชา วอน
เออ
แล้วคราวนี้จะถามอาจารย์ว่า มันมีอะไรให้เราระลึกถึงไหมถ้าไม่งั้นก็จะไม่เก็บแล้ว
ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องมีเลยท้าวเวสสุวรรณเราจะจัดการยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยจะให้จะขายจะไปถวายวัดจะไปอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดหรือจะเก็บไว้เป็นแบบศิลปะความสวยงามก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่เราไม่ได้ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลอะไรอีกแล้วเรามีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราได้มามันเป็นโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญเก่าของเราไม่ใช่จากการอ้อนวอนขอร้องเราได้มาไม่ใช่ไอ้ที่เราคิดว่าได้แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ได้มันได้จากเหตุปัจจัยที่เราเนี่ยเคยทำบุญไว้เวลาเราจะถูกหวยเนี่ยมันเป็นผลของการกระทำในอดีตชาติที่เราเคยบำเพ็ญบุญไว้จึงทำให้ชาติเนี่ยเรามีโอกาสในการถูกหวยดังนั้นอาจารย์ถามว่าถ้าทุกคนเนี่ยอ้อนวอนขอร้องแล้วมันได้หมด คำถามคือทำไมทุกคนเวลาไปอ้อนวอนขอร้องบางคนได้บางคนไม่ได้ทำไมครั้งนี้ได้ครั้งต่อไปไม่ได้เพราะอะไรไม่ใช่เพราะเขาให้ได้หรือไม่ได้แต่เป็นเพราะเราไม่มีอินทรีย์บารมีสะสมมาหรืออินทรีย์บารมีตัวนั้นเราได้ใช้ไปเรียบร้อยแล้วมันได้ส่งผลการกระทำของเราไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นการจะถูกหวยมันเกิดจากโภคทรัพย์ที่เราเคยบำเพ็ญบุญในอดีตชาติจึงนำมาสู่การส่งผลในปัจจุบันเมื่อเราไปสร้างเหตุปัจจัยของปัจจุบันผลของวิบากกรรมเก่าในอดีตจึงมาส่งผลในปัจจุบันได้ดังนั้นจึงไม่ได้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณเลยเป็นโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญอาจารย์ถามว่าคนต่างประเทศอ่ะ เขาเล่นหวยเหมือนกัน แต่หวยเขาไม่ได้จ่ายเหมือนประเทศเราเขาใช้วิธีการถ้าไม่ถูกเนี่ยสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่บ้านเรามันตามจำนวนเงินรางวัลใช่ไหมแต่บ้านเขาเนี่ยสะสมสมมติงวดเนี้ยใครไม่ถูกรางวัลนี้หนึ่งแสนงวดหน้าจะขยับเป็นสองแสนงวดหน้าจะขยับเป็นสามแสนงวดหน้าจะขยับเป็นสี่แสนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนั้นเวลาคนต่างประเทศเขาถูกทีนึงเนี่ยมันรวยไปเลยอ่ะรวยไปเลยแบบรวยมากเพราะอะไรมันไม่มีใครถูกมาหลายคนแล้วมันก็สะสมไปอาจารย์ถามว่าฝรั่งไหว้ท้าวเวสสุวรรณไหมล่ะ ก็ไม่ได้ไหว้แต่ทำไมเขาซื้อหวยถูกได้อ่ะเพราะอะไรมันเป็นโภคทรัพย์เก่าเขานั่นแหละเรียกว่าสัจจะความจริงแต่ที่ไม่จริงคือเราไปเชื่อกันเอาเองว่าท้าวเวสสุวรรณสามารถดลบันดาลได้อันนี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าการร้องขอรอผลดลบันดาลพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธไว้ว่ามันไม่สอดรับแถมขัดแย้งอีกต่างหากเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของเราเองท้าวเวสสุวรรณมีส่วนสำคัญยังไงกับพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรแต่เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอยู่จริงตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกแต่เกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมไม่ได้เกี่ยวก็อยู่ในเป็นเทวดาในชั้นจตุรหาราชิกาท้าวเวสสุวรรณอย่าไปคิดอย่าไปเข้าใจว่าเป็นยักษ์นะไม่ใช่เป็นบุคคลที่เป็นอยู่ในเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาก็จะมีท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรัตถะท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ก็สี่ทิศเป็นผู้ที่ปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ก็มีอยู่ในคัมภีร์ก็มีบอกไว้แต่ก็เป็นเทวดาชั้นนั้นๆแต่ก็ไม่ได้สามารถดลบันดาลให้ชีวิตเราเป็นไปตามความต้องการของใครได้ไม่ใช่พวกเทวดาเขารู้นะว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลไม่ได้มีผลเขารู้เลยเขารู้ชัดเจนเพราะว่าอะไรเพราะทุกอย่างมันเกิดจากเหตุปัจจัยของตัวเขาเองเทวดาหลายคนรู้เทวดาโดยมากรู้ด้วยซ้ำไปแต่เทวดาโดยมากก็เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มาล่อมาหลอกมาลวงเราพวกมารนั่นน่ะมาทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้สามารถอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จประสบสุขในชีวิตได้แล้วเราก็ไปเชื่อตามเขาโดยอำนาจของกิเลสตัณหาที่จะไปอ้อนวอนขอร้องดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไหว้เทพเทวาไม่จำเป็นถ้าการไหว้ อย่างเช่นหลายคนพยายามเถียงกับอาจารย์มาเลยแล้ว การทำพิธีเขาเรียกอะไรนะพลีกรรมหรือพลีกับเทวดาต่างๆเนี่ยทำพิธีพลีอ่ะเขาก็ไปตีความกันว่าเป็นการเซ่นบวงสรวงเทวดาซึ่งความเป็นจริงไอ้คำว่าเทวตาพลีเนี่ยหรือการทำพิธีกรรมเนี่ยมันไม่ใช่การทำพิธีกรรมด้วยการไปตั้งเครื่องบวงสรวงไม่ใช่การอ้อนวอนขอร้องรอผลดลบันดาลจากเทวดาแต่การทำพิธีกรรม อุทิศบุญกุศลหรือพลีเขาเรียกพลีอะไรสักอย่างจะก็เรียกไม่ถูกไอ้ตัวเนี้ยมันคือการที่เราส่งเคราะห์ต่อเทวดาด้วยการอะไรมีการนิมนต์พระมาสู่บ้านสู่เรือนแล้วให้พระเนี่ยมีโอกาสได้แสดงธรรมต่อฆราวาสญาติโยมที่อยู่ในบ้านในเรือนนั้นมีโอกาสในการถวายข้าวถวายน้ำถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุที่เดินเข้าสู่บ้านเสาเรือนการกระทำแบบนี้เรียกว่าเป็นการสงเคราะห์ต่อเทวดาเพราะเทวดาที่อยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนในบ้านในเรือนเราเนี่ยจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังได้สดับในธรรมะของพระพุทธเจ้าจากเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะกลายเป็นเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิได้เนี่ยเรียกว่าการสงเคราะห์ต่อเทวดาไม่ใช่ไปตั้งเครื่องบวงสรวงแก่เทวดาเพราะการตั้งเครื่องบวงสรวงแก่เทวดามันไม่ได้แก่เทวดาเพราะอะไรเทวดามีอาหารทิพย์กินของตัวเองอาหารมนุษย์เนี่ยเป็นของโสโครกสำหรับเทวดา เทวดาเนี่ยเขาอยู่ในฐานะเทวดาเนี่ยเขาอยู่กายทิพย์วิมานทิพย์อาหารทิพย์ทุกอย่างวิเศษวิโสเลิศเลอ perfect มีแต่ความสวยงามจะมาเอาอะไรกับอาหารเอาเป็นมูดเป็นคุดเอาเป็นของเน่าเสียได้ของบนเทวดาไม่มีอะไรเน่าเสียนะไม่มีกลิ่นเหม็นมีแต่กลิ่นหอมโชยฟุ้งไปหมดทั่วเทวดาแต่ในโลกเราเนี่ยมีแต่ของเน่าของเหม็นของฟุ้งของที่มันสามารถเป็นมูดเป็นคูดได้เต็มไปหมดเทวดาจะมายินดีอะไรกับของเหล่านี้แต่เราเนี่ยไปหลงไหลได้ปลื้มกับวัตโกโตละมงคลมงคลของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไปคิดว่าไอ้ของการบวงสรวงเซ่นบวงสรวงเหล่านี้เป็นของที่เทพเทวาเทวดาสามารถรับของเหล่านี้ได้ซึ่งจริงไม่ได้เลยอันนี้เป็นความเห็นผิดเป็นความเชื่อในศาสนาอื่นเขาไม่ใช่ความเชื่อในศาสนาเราดังนั้นคำว่าพลีกรรมต่อเทวดาเนี่ยคือการนำข้าวนำน้ำเนี่ยไปอุทิศทานแก่พระพุทธศาสนาคือพระภิกษุสงฆ์แล้วมีโอกาสในการนำบุญอุทิศเนี่ยแผ่เมตตาให้กับกลุ่มเทวดาให้เขาเนี่ยมาร่วมอนุโมทนาในผลบุญนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นการทำให้แก่เทวดาตัวนี้ต่างหากมีผลดังนั้นเราจะดำเนินการยังไงก็ได้ไม่มีผลอะไรเลย จัดการได้เลยแล้วแต่เรา เออ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อ่าหนูไม่มีคำถามค่ะแต่ว่า มันมีประสบการณ์ที่หนูเคยเป็นซึมเศร้า แล้วก็เคยคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้งนะคะอาจารย์
อืม
แต่ว่าพอมาได้ฟังอาจารย์ หนูหายไปเลยอาจารย์แล้วก็ไม่เคยแบบไม่เคยกินยาค่ะมา เกือบสองปีค่ะ แล้วก็หนูเคยฟังอาจารย์แล้วรู้สึกว่า ทำไมแบบมันมันฟังแล้วมันเข้าไปข้างในเลยอ่ะมันหมายความว่า เราอย่าไปแตะต้องยานะไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลยนะห้ามกินยาอีกนะ จนทุกวันนี้ค่ะอาจารย์หนูไม่เคยแตะยาอีกเลยแล้วหนูไม่เคยกินเลยค่ะ ตั้งแต่ลูกสี่ขวบค่ะอาจารย์หนูเป็นมาตอนนี้ลูกหนูสิบเก้าปีค่ะ หนูก็อยากมาแชร์ความรู้สึกว่า ฟังธรรมอาจารย์แล้วมันมันมันทำให้หนูรู้สึกว่าได้ชีวิตใหม่ได้อะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตครอบครัวลูก ทุกอย่างค่ะอาจารย์เลยก็วันนี้ตั้งใจค่ะว่าอยากอยากมากราบขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ทำให้หนูได้มีชีวิตใหม่ในวันนี้ค่ะ
อืมสาธุอนุโมทนาจ้ะ อนุโมทนาด้วยเออดีมากดีมากทำต่อไปนะเอออย่าลดละเลิกในการทำนะ
ค่ะอาจารย์ขออนุญาตถามอีกหนึ่งคำถามนะคะ
อืม
คืออยากทราบว่าอานิสงส์ของการทำบุญกับ ของการทำทานนะคะตัวไหนมันแรงกล้ากว่ากัน
เรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันทานเป็นเหตุให้เกิดบุญถ้าบุญวางเจตนาถูกต้องจะเป็นเหตุให้เกิดอานิสงส์ทานคือการให้การสละเช่นเราสละน้ำขวดหนึ่งถวายอันนี้เป็นทางให้เกิดบุญเมื่อเกิดบุญแล้วเราตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวอันเป็นมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนอันนี้จะได้อานิสงส์ด้วย ผลของบุญบุญเนี่ยย่อมส่งผลแก่ชีวิตเราแต่ยังขาดอานิสงส์ถ้าเราทำทานโดยการไม่หวังผลสิ่งใดตอบแทนจะมีอานิสงส์เพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นเป็นเรื่องเดียวกันได้ทั้งหมดอยู่ที่การตั้งเจตนาตั้งเจตนาหวังผลได้แค่ผลตั้งเจตนาไม่หวังผลมีเจตนาในการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจย่อมได้ผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่มากกว่าเดิมยิ่งขึ้นไปด้วยเนาะเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน เออ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครั้งแรกที่เข้ามาตรงโลตัสนี้นะคะ ปกติก็อยู่ลุมพินีคอนโด และเป็นคนสัตหีบชลบุรีนะคะ
ก็
ก็ไม่ได้ฟังอาจารย์ทุกครั้ง ลิซ่าชื่อลิซ่านะคะ
จ้า
ชอบดูหมอดูมากนะคะ ชอบมากค่ะ
จ้า
งมงายมากค่ะ
อืม
หมอดูบอกว่าดูตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวจะปลดหนี้ได้ แล้วถามว่า
อ๋อ
ถ้าปลดหนี้ได้แล้วจะเอาเงินมาถวายไหมอะไรประมาณนี้ อาจารย์นี้คือสิ่งสิ่งที่งมงายแบบนี้คือการแบบเป็นกิเลสไหมคะ
อืม ก็เป็นนะนะ มันเป็นอยู่แล้วคือทุกอย่างมันเป็นกิเลสหมดแหละแต่มันอยู่ว่าที่กิเลสนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยอกุศลเจริญหรือกุศลเจริญ ฉะนั้นเราต้องกลับไปดูว่าการที่เราชอบดูดวงแล้วเราจะปลดหนี้ปลดสินได้เราต้องกลับไปดูต้นเหตุว่าเราจะปลดหนี้สินได้เพราะหมอดูหรือเราจะปลดหนี้สินได้เพราะตัวเราเอง
แล้วก็
ไม่เราตอบอาจารย์ก่อนเราคิดว่าปลดได้เพราะหมอดูหรือปลดได้เพราะตัวเราเอง
เพราะตัวเราเอง
อ่าไม่เกี่ยวกับหมอดูใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นจำเป็นต้องไปดูดวงไหม
ไม่จำเป็นแล้วค่ะ
เออดีมาก
ค่ะทุกวันนี้ก็ดูอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ยังไม่ดังนะคะ แล้วก็ติดตามมานะคะหนี้ที่ทิ้งไว้ให้เนี่ยอดีตสามีทิ้งไว้ให้เนี่ยสี่ล้านกว่าบาทค่ะตอนนี้ปีหกเจ็ดเพิ่งปลดหนี้ได้ค่ะจากอาจารย์ใช่ค่ะ
เออ ปลดนี้ได้จากมีดได้เหรอ โอ้สาธุดีมากเลยเห็นไหม นี่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่เอาไปใช้อะไรเพ้อเจ้อไร้สาระนี่
ใช่ค่ะคือเราเป็นหนี้เราอยู่เงียบๆค่ะคือเราไม่พูดอะไรพยายามเก็บเก็บของรอมริบไว้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
พอหนูเองหนูย้ายมาจากชลบุรีแล้วก็มาอยู่ลุมพินีคอนโดเป็น
โอ้อันนี้ดีนะเป็นหนี้แล้วเก็บเงียบๆได้ไม่เป็นประเด็นอาจารย์เก็บเงียบไม่ได้โดนด่าทั้งประเทศ
ค่ะ คือถ้าพูดไปอ่ะเขาก็ประจานเราเราก็เออของเงียบๆดีกว่าแต่ก็ฉ่ำเนาะอาจารย์ใช้คำพูดอาจารย์มาพูดนะฉ่ำฉ่ำใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็ปลดหนี้เมื่อปีหกเจ็ดสี่ล้าน
เออ อ๋อ เออช่ำ โอ้สาธุอนุโมทนา
ค่ะ
ดีมากเลยเออดีมากเลย เนี่ยทยอยปลดหนี้กันให้ได้นะมันจะมีความสุขมันจะไม่มีความทุกข์พยายามเอาหนี้ออกจากชีวิตเราหนี้ทุกอย่างหนี้สุดท้ายที่เราต้องปลดได้คือหนี้ชีวิตหนี้ชีวิตคือพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักตัวนี้จะเป็นตัวปลดครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่มีความทุกข์อีกจะไม่มีหนี้ให้ทุกข์อีกต่อไปเพราะนั้นการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกรีบปลดหนี้เพื่อที่จะได้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงให้ได้ แค่นั้นเลยอืมดีแล้วมีความสุขปัจจุบัน
มีคำถามจากทางบ้านนะครับ ถามมาว่าในขณะที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่เนี่ยที่ต้องทำงานทำการเนี่ยครับเขาจะเริ่มปฏิบัติยังไงกับการที่จะเริ่มเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยครับเขาจะต้องต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนเพราะว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำขอให้อาจารย์แนะนำ
อืม การเริ่มต้นในการฝึกปฏิบัติเนี่ยให้เริ่มต้นจากการศึกษาก่อนเป็นอันดับแรกศึกษาเมื่อเราศึกษาแล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ศึกษาคืออะไรพระพุทธเจ้าให้เราเริ่มต้นในการศึกษาหลักอริยสัจสี่ก่อนอริยสัจสี่คือทุกข์อริยสัจสี่คือต้นเหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์อริยสัจสี่คือการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์อริยสัจสี่คือวิธีในการดับไปโดยไม่เหลือแห่งความทุกข์ถ้าเราศึกษาตัวสี่อย่างสี่ตัวเนี้ยได้ในปัจจุบันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ในปัจจุบันเมื่อเราศึกษาแล้วเราจะรู้หลักเกณฑ์ในการนำไปปฏิบัติมากขึ้น ไอ้ตัวอริยสัจสี่เนี่ย ผลตัวสุดท้ายเนี่ยคือวิธีในการดับ ไอ้ตัววิธีในการดับพระพุทธเจ้าก็บอกศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมเราก็พยายามรักษาศีลห้าได้อันนี้เริ่มต้นในการปฏิบัติแล้วเรารู้แล้วว่าศีลห้ามีอะไรบ้างควรแก่การลดละเลิกอะไรลงบ้างละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราพยายามอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิดวิบากจากภัยเวรห้าประการเหล่านี้ใครทำผิดห้าข้อนี้เรียกว่าก่อภัยเวรให้กับชีวิตของตนใครสามารถละเว้นจากห้าข้อนี้ได้เรียกว่าก่อความปลอดภัยให้กับชีวิตของตนเพราะศีลจะเป็นโล่กำบังภัยให้กับชีวิตของพวกเราทุกคนสมาธิคือการจดจ่ออยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่งมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะมีสติอยู่กับตัวเองเรียกว่าตั้งอยู่ในกายคตาสติหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หรือเดินอยู่ก็รู้ว่ากำลังก้าวเดินอยู่นั่งอยู่ก็รู้ว่ากำลังนั่งอยู่นอนอยู่ก็รู้ว่ากำลังนั่งอยู่เดินอยู่ก็รู้ว่ากำลังเดินอยู่ขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายทูนั่งอยู่ก็หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นอนก็หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ยืนเฉยๆก็หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ขยับร่างกายในอิริยาบถเคลื่อนไหวก็ให้รู้กับอิริยาบถที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่มีสติจดจ่อลงที่พุทโธเอาพุทโธติดใจไว้ก็ได้อย่าให้ไปคิดอย่างอื่นคิดแค่คำว่าพุทโธคำเดียวให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่กับกองกุศลตลอดเวลา อันนี้เป็นหลักการของการปฏิบัติในความสงบสงบจากอะไรสงบจากกามสงบจากความพยาบาทสงบจากความเบียดเบียนทั้งหลายนี้เรียกว่าความสงบเพราะนั้นถ้าเราสงบได้คือสงบอยู่กับกุศลตลอดเวลาคือ พุทโธหรือสงบอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนั่นแหละเรียกว่าทำให้เกิดสมาธิได้เพราะเรากำลังฝึกเจริญสติ สติดีทำให้สมาธิเกิดขึ้นได้ตัวสุดท้ายคือเรื่องของปัญญาคือพิจารณาให้เห็นรู้เห็นตามความเป็นจริงในวันหนึ่งคืนหนึ่งก็พิจารณาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทั้งวันเดินยืนนั่งนอนเราเห็นใครทำอะไรไม่ดีก็พิจารณาเออเขาเดินสู่ความเสื่อมเนาะเราเห็นใครประสบอุบัติเหตุเออทุกอย่างมาเดินสู่ความเสื่อมเนาะเราเองก็จะเดินสู่ความเสื่อมแบบนี้เหมือนกันเขาเองก็เดินสู่ความเสื่อมแบบนี้เหมือนกันทุกคนตั้งอยู่บนความประมาทไม่ได้เนาะเพราะทุกคนย่อมเดินสู่ความตายไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเนาะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเป็นของเราจริงเราคงไปควบคุมบังคับบัญชามันได้พิจารณาแบบนี้เป็นประจำเรื่อยไปทุกวันนี้เรียกว่าวิปัสสนาคือการยอมรับและรู้เห็นมันไปตามความเป็นจริงว่าชีวิตมันเป็นของมันเช่นนั้นเองไปยึดมั่นถือมั่นมากก็เป็นความทุกข์ไม่ยึดมั่นถือมั่นมากก็มีความสุขเนี่ยเรียกว่าหลักการปฏิบัติวันหนึ่งคืนหนึ่งให้จับอิริยาบถอย่างเงี้ยตลอดวันตลอดคืนแล้วพิจารณาทุกอย่างไปตลอดวันตลอดคืนเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันวันหนึ่งคืนหนึ่งเอาสักสิบนาทีสิบห้านาทีมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นรูปแบบหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธมีสติสัมปชัญญะรู้ลมหายใจเข้าออกอย่าให้มันหลุดไปคิดอย่างอื่นรู้อยู่แค่ปัจจุบันขณะตรงหน้านี้ไม่ให้หลุดรู้อยู่อย่างเดียวคือพุทโธอย่าให้มันหลุดไปคิดเลยเอาแค่นี้ง่ายๆสั้นๆวันหนึ่งคืนหนึ่งห้านาที